ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสโตอิกครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะรู้สึกกันบ่อยๆนะครับ คือความกลัวการอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ เป็นความรู้สึกที่แบบค่อนข้างพื้นฐานเลยนะ
ครับทำไมมาถึงฝังใจเราขนาดนั้น แล้วจริง ๆ มันน่ากลัวอย่างที่คิดหรือว่ามันมีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่กันแน่
อืม
วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันดูนะครับ จากหลายๆ มุมเลยทั้งประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนปรัชญาสโตอิกที่เราคุ้นเคยกัน
ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากให้เข้าใจที่มาที่ไปของความกลัวนี้ แล้วก็เผื่อจะเจอคุณค่าของการอยู่กับตัวเองบ้างเนอะ
ใช่เลยครับ ถ้ามองย้อนไปไกลๆ สมัยก่อนนู้นเลย การอยู่รอดของมนุษย์ก็ต้องพึ่งการรวมกลุ่มนะ
ใช่ค่ะ การอยู่คนเดียวนี่คืออันตรายเลย
ครับ แต่ก็น่าแปลกนะครับที่นักคิดสมัยโบราณอย่างเอพิคิวรัสหรือ Marcus Aurelius เอง ก็ดูจะให้ค่ากับการแยกตัวไปคิดอะไรเงียบๆนะ
ถูกต้องค่ะ จริง ๆ ความกลัวพื้นฐานเนี่ย มันเชื่อมกับสมองเราโดยตรงเลยนะคะ
อ๋อเลยครับ เป็นยังไงครับ
ในสมองเรามันมีส่วนที่ชื่ออะมิดาลานะคะ คือมันเหมือนเป็นตัวจับสัญญาณอันตราย
ครับครับ
มันถูกสร้างมาให้ไวต่อการถูกทิ้งหรือแยกจากกลุ่ม เพราะสมัยก่อนนั่นคือเรื่องคอขาดบาดตาย
เข้าใจได้เลยครับ
แต่ประเด็นคือปัจจุบันนี้การอยู่คนเดียวส่วนใหญ่มันไม่ใช่ภัยทางกายภาพแบบนั้นแล้วไงคะ
อืม ครับ
มีข้อมูลจากฮาร์วาร์ดด้วยนะ เขาบอกว่า 85%ของความกลัวที่เรามีเนี่ย มันมาจากการคิดไปเอง คาดการณ์ไปล่วงหน้า ไม่ใช่จากเรื่องที่เจอจริง
โห 85%เลยเหรอครับ เยอะมากนะนั่น
ๆ ใช่ค่ะ
แต่นอกจากเรื่องชีววิทยาแล้วในชีวิตประจำวัน แรงกดดันจากสังคมนี่ก็แรงไม่แพ้กันเลยนะครับ
จริงค่ะ โดยเฉพาะยุคนี้เนาะโซเชียลมีเดีย
ใช่เลยครับ เห็นภาพแบบต้องมีเพื่อนเยอะๆ ต้องปาร์ตี้ ต้องมีกิจกรรมตลอดเวลา ถึงจะเรียกว่าชีวิตดี
ทำให้พอเราอยากจะอยู่เงียบๆบ้างก็รู้สึกผิดกลัวไม่เข้าพวกอะไรแบบนั้น
ครับ แต่ข้อมูลจาก YouGov ก็บอกเหมือนกันนะว่า คนรุ่นใหม่ในเมือง 45%รู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งๆที่อยู่ท่ามกลางคนเยอะแยะ
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลย คือมันต้องแยกกันนะคะ ระหว่างความเหงาหรือ loneliness
ครับ
ที่นั่นเป็นความรู้สึกแย่ๆ เวลาขาดการเชื่อมต่อทางใจ กับการอยู่คนเดียวหรือ solitude
อ่ะฮะ
ซึ่งอันหลังเนี่ยคือเราเลือกที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีเป้าหมาย มีคุณภาพ
อ๋อ มันคือการเลือกไม่ใช่การถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ แล้วการเลือกแบบนี้นะคะ จริง ๆ มีประโยชน์มากเลย มีงานวิจัยจากเยลบอกว่า คนที่ฝึกอยู่กับตัวเองอย่างมีสติเนี่ย ความสุขเพิ่มขึ้นได้ถึง 32%เลยนะ
โห เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย แล้วมีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมครับ แบบว่านอกจากความสุข
มีค่ะ มีแน่นอน อย่างเรื่องความคิดสร้างสรรค์นี่ชัดเลย
นะครับ
ค่ะ งานศึกษาจาก Boston University บอกว่า คนที่ใช้เวลาสัก 30%ของวันอยู่กับตัวเองเนี่ย มีแนวโน้มจะคิดอะไรใหม่ ๆ ได้ดีขึ้น
อืม น่าสนใจ
แล้วก็เรื่องลดเครียดค่ะ อันนี้ก็สำคัญ ข้อมูลจากเมโยคลินิกบอกว่า การอยู่เงียบๆคนเดียว ช่วยลดฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดได้ตั้ง 27%
ลดได้เยอะเหมือนกันนะครับ ใช่
ค่ะ เราก็เห็นตัวอย่างเลยคนเก่งๆ ในประวัติศาสตร์ที่เขาใช้เวลาอยู่คนเดียวสร้างผลงาน อย่างนิวตันตอนนั้นก็ช่วงกักตัวใช่ไหมคะ
ครับ
หรือสตีฟ จ็อบส์หรือแม้แต่คานธี
ครับ พอพูดถึงตรงนี้ก็นึกถึงแนวคิดสโตอิกเลยครับ เขามองเรื่องการอยู่คนเดียวยังไงบ้างครับ พอจะช่วยรับมือความกลัวนี้ได้ไหม
โอ้สำหรับชาวสโตอิกแล้ว การอยู่คนเดียวนี้เป็นเหมือนสนามฝึกชั้นดีเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
เอพิกเทตัสเคยพูดไว้นะคะ ประมาณว่า ถ้าเราไม่ต้องการอะไรจากภายนอก เราก็จะเป็นอิสระเหมือนพระเจ้า
อืม ลึกซึ้งมากครับ
ค่ะ มันคือการพึ่งพาตัวเองทางอารมณ์ ไม่เอาความสุขไปผูกกับการยอมรับของคนอื่น
ครับ
แล้วสโตอิกก็มีเครื่องมือที่เรียกว่า negative visualization ด้วยนะคะ
อ๋อ การจินตนาการถึงสิ่งร้ายๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลองคิดถึงสิ่งที่กลัว เช่น การต้องอยู่คนเดียวมากๆ เนี่ย ลองพิจารณาดูว่าจริง ๆ แล้วมันแย่ที่สุดแค่ไหน เรารับมือได้ไหม
ครับ ครับ
การฝึกแบบนี้มันช่วยลดความกลัว ทำให้เห็นว่าจริง ๆ เราก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น แล้วความกลัวมันก็เป็นแค่สิ่งที่เราคิดขึ้นมาเอง ไม่ใช่ความจริงแท้
เป็นวิธีคิดที่ทรงพลังจริง ๆ ครับ ฟังดูแล้วการฝึกอยู่กับตัวเองนี่ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทนอยู่เฉยๆ
ๆ ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือการสร้างคุณค่าจากข้างในเลย แล้วถ้าอยากจะเริ่มฝึกง่ายๆล่ะครับพอจะมีคำแนะนำไหม
เริ่มง่าย ๆ เลยค่ะ จัดเวลาสั้นๆ แต่สม่ำเสมอในแต่ละวัน ที่จะได้อยู่กับตัวเองจริงๆ
ครับ
อาจจะลองเขียนบันทึกเหมือนที่ Marcus Aurelius ทำก็ได้ค่ะ สำรวจความคิดความรู้สึกตัวเอง
อืม เขียน journal
ใช่ค่ะ หรือแค่ออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะคนเดียว ปิดมือถือ ปิดแจ้งเตือน ปล่อยใจสบาย
แค่นี้ก็ช่วยได้แล้วนะครับ
ๆ ค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วค่ะ
สรุปแล้วการเผชิญหน้ากับความกลัว การอยู่คนเดียว แล้วก็หัดเปลี่ยนมันให้เป็นการเลือกที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีสติมีคุณภาพเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเป็นเหมือนประตูเปิดไปสู่การเข้าใจตัวเอง ค้นพบความคิดดีๆ หรือความสงบข้างใน โดยที่ไม่ต้องไปวิ่งหาจากข้างนอกเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองคิดกันดูนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
ถ้าการอยู่คนเดียวเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราได้ยินเสียงความคิดตัวเองชัดๆเลย โดยไม่มีเสียงจากสังคมรอบข้างมารบกวน
ครับ
ลองคิดดูว่าอะไรคือสิ่งใหม่ๆ หรือความเข้าใจลึกๆ เกี่ยวกับตัวเอง ที่เราอาจจะค้นพบได้ในครั้งต่อไปที่เราได้อยู่กับความเงียบคนเดียว
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ๆ เลยครับ ต้องเก็บไปคิดต่อเลย
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆ และมุมมองที่น่าสนใจครับ
ยินดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องชีวิตสโตอิกนะครับ และพบกันใหม่ครับผม
สวัสดีค่ะ